เมเม่ ส่งมาที่คันโตนาครับ คันโตนาไหลมาให้ musiala อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหน เรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคน การันตีความปลอดภัย ไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มี rate หลายราคาให้เราเลือก ลดราคาจัดเต็ม 40% ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับน้อนๆแล้วก็เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาลองนักเตะกันเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ตำแหน่ง CAM musiala นะ ไปแลกตัวได้มาฟรีนะครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาลองเล่นสักหน่อยนะครับ ค่าพลังการเล่นความเร็วก็ถือว่า พอที่จะใช้ได้นะครับ ค่าพลังอื่นๆก็พอใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ work rate กลางๆนะครับ เดี๋ยวไปลองดูดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เจอกับ AC มิ ลาน
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football, perfect for the conditions.
ผมก็ใช้แผน 4-3-3 Attack
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson.
คันโตนา โอ เวลันแล้วก็ดีอาร์นะ เจอกับ 4-2-4 เปเล่ ฮา แลนด์โอ้
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
จาซินโย โรนัลโดเลย โอ้โห แผงหน้า
It's Metz
เอาเรื่องนะ ครับทีมนี้
up against Milan.
Well, thanks, Derek.
แย่แล้ว ครับ
The best coach I played under would always tell us before kick-off,
ฮากิมิ ให้โอ เวลัน
earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
คืนมาครับ ฮากิมิดึงบอลกลับไปให้มูเซีย ล่า คันโตนา
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
คันโตนา โอ้ไหลบอลมาไกลเกิน เมเม่ ส่งมาที่คันโตนาครับ
And on to Cantona.
คันโตนาไหลมาให้มูเซีย ล่า
It might be.
มูเซียล่า
In it goes! An early opening statement in this match.
โยก และสับนะครับ
And look at the celebrations.
แหมยืนรอหาช่องดีจังนะฮะตัวนี้
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it?
คันโตนาส่งมาได้ดีมากเลยฮะตัวนี้
He was always going to score from there.
คันโตนาก็ส่งมาดีเกิน เปเล่ให้ฮาแลนด์
So back underway, and here's the question: can Milan articulate the right reply?
กุลิต ใจเอาไงใจ
Well, he could really get at the opposition.
เปิดมาเฟอร์ดินานด์
Defensive resilience to shut them down.
ไอเวลอนนะ เวลอน ส่งมาที่โอเวลัน
Al-Owairan.
คันโตนา
With Cantona.
ไหลมาให้โอเวลันโอ้โหไม่พ้นนะครับกุลิตประกบไป
Saeed Al-Owairan.
ได้
Really good challenge.
ฮอดินี่ส่งมาให้ซานิติ โอ้ยส่งบอลเร็ว ฮะ
Erling Haaland. The referee correctly decided to play advantage.
อุ้ยไหลมา ให้ใจซินโย
Jairzinho.
อุ้ยเปเล่โอ้โห
Can he put it in? And a goal from Pele!
เปเล่ได้ช่องพอดีนะครับ เรียบร้อยเลยฮะ โดนตีเสมอไปได้ นะฮะ
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
โอ้โหได้ ช่องพอดีครับ
Just inviting someone to attack it, and he makes the finish look so easy.
ปิด ไม่ทันนะครับ
What a good goal that is.
คันโตนาให้โอเวลัน
So back underway following the equaliser.
เวลอนไหลกลับมาให้เฟอร์ดินานด์นะ มูเจล่า ฮาคิมิ
Hakimi. Can he find the right pass?
ส่งมาให้โอเวลัน โอเวลัน ม้วน โอเวลัน
Can they take the lead here?
เรียบร้อย
And a goal to re-establish their advantage.
โอเวลั นก็เอานะ ครับลูกนี้
Just look at the celebrations.
วิ่งฉีกเข้ามากลางเลยฮะ
Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going.
ลงๆอย่าง นี้เรียบร้อย ครับ
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
เปเล่ให้ฮา แลนด์
Of the match.
กุลิต
2-1 is the scoreline. What's going to happen next?
โอ้โหอ้าว
Well, there to intercept.
musiala ได้บอลฮะ ไปมาให้ดีอาร์ต ยกบอลไป ดีอาร์ต น่าจะเปิดนะเมื่อกี้ ดีอาร์ตโอ้โหติดซาเนติ
Excellent assessment of the situation at the back.
โรนัลดินโญ่ไหลบอลมาให้ เปเล่
Pele.
เปเล่
Well, he likes to run at them. And let's give credit to the defending.
กุลิต กุลิต
Cooley! And turned onto the woodwork.
โอ้โห ฮาแลนด์มาซ้ำนะครับโคเบลก็ยังบล็อกไว้ได้นะฮะ กุลิตเปิดมา เฟอร์ดิ นานด์
Failed to get it away properly.
ยังไม่พ้นหน้าโกนะครับเปเล่อีกแล้วโอ้โหดีนะเฟอร์ดินานด์บล็อกไว้ได้ฮะ
And the referee says corner kick.
โดนเปิดมุมอีกแล้วนะครับกุลิตเปิดมา โอ้โหเกือบเข้าครับเมื่อกี้
First half draws to a close.
คิดว่าจะเข้าซะแล้ว ตัวเราไปยืนอยู่ข้างหลังเขาด้วยนะ ฮาแลนด์ให้ เปเล่
Well, back in business. Milan trailing going into the second half.
กุลิต
Will they come up with the right response?
เอาไง ส่งมาหลังครับ
Zanetti.
นิ่งครับทีมนั้นนิ่งแล้ว ไม่ได้ครับยังไม่ได้ฮะ
Clean challenge. Jairzinho.
ไหลกลางมา
Pele.
ใจ เปเล่
Pele. Well, still searching for the equaliser, but not passing it anxiously.
ไม่ได้ โรนัลดินโญ่เอาไง
And teammates around him.
ฮาคิ มิโอ้โหหลุด โรนัลดินโญ่โอ้โหดีนะ
Ronaldinho!
หลังเยอะฮะ
Well, a touch off the defender last of all, so a corner.
ไม่งั้นเรียบร้อยนะ ครับลูกนี้ โดนเปิดมุมอีกแล้วนะครับเปิดมาฮาคิมิมงทิ้งไม่ได้
Well, the danger is still there.
เฟอร์ดินานด์
Maldini.
เอ้า
Well, since they have the ball, and a foul in the opinion of the referee.
โอ้โหจาน หน้ากรอบยิงก็ เสร็จอีกครับ
Now, what can they do from this free kick situation?
เปเล่โอ้โหเสร็จเลย
What an exquisite goal! Absolute perfection!
โดนเข้าแล้วนะครับเปเล่ลูกที่สอง ก็วิ่งไปไม่ทันนะ ชวัย
Back underway, dead level,
เบเม่
2-2.
ดึงบอลกลับมาครับ เฟอร์ดินานด์
Ferdinand.
ช่วย ให้เบเม่ โอ้โหเบเม่ไปโยกหา ใจซินโย โอ้โหไหลมาอีกแล้วเอเล่งัดบอลไปให้โรนัลดินโญ่ นินโญ่ติดเฟอร์ดินานด์ครับ คันโตนาไหลมาให้ดิอาร์ส ดึงบอลมาดิอาร์สให้ musiala โดนเวอร์ลอน ไม่น่าม้วนเลย ยิงซะก็ดีเมื่อกี้ เสียโอกาสครับ กุลิตไหลมาให้โรนัลดินโญ่ ดินโญ่เปิดมา โอ้โหกะเข้าเลยเมื่อกี้ น่าจะเป็นเบเมอร์นะที่ยืนประกบอยู่เมื่อกี้เนี่ย เปิดมาอีกแล้วนี่ไง โอ้โห เสียวเลยฮาคิมี่ เบเม่ ไหลมาให้ดิอาร์ส โอ้โห ทิ้งบอลไปได้ คุณดูกัน หมดเวลานะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม